ผมชื่อว่าแต่ก็ผลมารีวิวไข่สะพายครับ
ไข่ชื่ออะไร
ไข่ชื่อไข่ได้สาว
คิงเดิล
ผมแกะผมแกะให้ดูนะครับ
kinder Joy
คนเล่นตัวจะมีผมแกะให้ดูนะครับ
ใครซื้อให้ปั้นจั่นครับ
พ่อครับดูผมแกะให้ดูนะครับมันเป็นอะไรเนาะ เอ้ยผมแกะแล้วหนึ่งครับ
นี่ข้างในเป็นอะไรครับ
นี่ครับดูสิครับเขาเล่นเต็มแล้ว เออ นี่ครับ ให้กระดาษเลยแม่ แม่กระดาษ เกะดูสิ เฮ้ย เฮ้ยขนม อันอันนี้เป็นคนเล่นแล้วอันนี้เป็นขนมเลย ถูกไปแล้ว ถูกแล้ว แม่รักกับแค่
แกะช้อนเอามาให้คุณผู้ชมดูหน่อย เป็นช้อนแบบไหน
แค่เป็น ชอบแบบนี้ครับรูปคนกับ
เป็นรูปคนตรง ตักยังไงเนี่ย
เกิด เออเวลาครับ อยากกินก็ได้ สมมติ เออ ได้ ได้ถ้ามันก็ อืม เอ้ย
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติมันก็หวานๆหน่อยครับ หวานนิดนึง
ถ้าเพื่อนๆอยากกินนี่ไปซื้อได้ที่ไหนครับ
เฮเฮเว่นครับ ตัวแถวต่อแบบนี้นะครับดูนะครับ เออดู
มีกระดาษให้นะปั้นจั่นนี่
แม่
ชีบนี่ทำเหมือน ในกระดาษนี่ ดูสิ แล้วก็มีนี่สติกเกอร์
เกิดจริงไหม
ครับแล้วติดตรงนี้ติดตรงนี้
ไม่เอาจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับนี่นี่นี่ดูในรูปนี่ เห็นไหมเขาให้ติดตรงนี้แกะนกนี่แกะตัวนกนี่มาติดตรงนี้ ตรงนี้ นี่ ติดให้มันตรงๆเอาหัวขึ้นมาหน่อย แกะหัวนกขึ้นมาอ่ะอีกด้านนึงอีกด้านนึงก็ได้อ่ะ เอ๊ะ
เอาเลย
ไม่เป็นไรอ่ะอีกด้านนึงติดอีกด้านนึง
เอาหัวขึ้น เอาหัวนกขึ้น ขึ้นหรือยัง ไม่ขึ้นหรือว่าลง <laughs> อ่าเสร็จแล้วเอาเขียวๆมาเอาอีกตัวหนึ่งมาเขียวๆตัวนี้มาเขียวๆตัวนี้ ตัวนี้เขาให้เอาตัวไอ้ตรงนี้เสียบลงไป เสียบรูลงไป นี่ตรงนี้จับตรงนี้